ตอนที่ 135 หลังจากที่เขาก้าวเข้าไปในสำนักแล้ว สิ่งที่เขาพบก็คือตำหนักภายในนั้นมีขนาดใหญ่กว่าสำนักจิวหยางมากๆ หลังจากที่เขาได้เข้ามาแล้ว เขาก็ได้หยุดลงเล็กน้อย พร้อมกับเดินตามกลุ่มคนเข้าไป จนถึงลานประลองด้านใน หากมองออกไปแล้วก็พบว่ามันมีขนาดใหญ่มากๆ แถมยังเต็มไปด้วยผู้ชมมากมาย ตูฮงชิง มีพรสวรรค์ระดับ 8 ดารา อยู่ในเขตแดนชีพจรเทวะระดับที่ 3 ตอนปลาย สมแล้วที่เป็นอันดับที่ 1 ในศิษย์ใหม่ คาดว่าอีกไม่นานก็น่าจะสามารถติดอันดับในตารางสายลมและหมู่เมฆได้ เสียงสนทนาได้ดังขึ้น ตูฮงชิงนี้น่ากลัวจริงๆนั่นแหละ อายุเพียงแค่ 17 ปีเท่านั้น แต่กลับแข็งแกร่งถึงขนาดนี้ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ พรสวรรค์ระดับ 8 ดารานี่แหละ ศักยภาพในการเติบโตในอนาคตของเขาไม่สามารถคาดเดาได้เลย เซี่ยวูเองก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะนายน้อยตระกูลเซี่ยจากเมืองหลินชวน เป็นผู้มีพรสวรรค์ระดับ 7 ดารา อายุ 16 ปี และได้ยินมาว่าไม่นานมานี้เพิ่งจะตัดผ่านไปยังเขตแดนชีพจรเทวะระดับที่ 3 ได้ เขาน่าจะได้เป็นอันดับที่ 2 ของการประลองในครั้งนี้ ได้ยินมาว่าศิษย์ใหม่ในปีนี้แข็งแกร่งมากๆ หลายๆ คนที่อยู่รอบๆ ได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นของกันออกมา หลินเทียนได้อยู่ในฝูงชนเองก็ได้มองออกไปตรงหน้า พร้อมกับพบว่าบนเวทีประลองนั้นกำลังมีร่างของคนสองคนต่อสู้กันอยู่ ไม่นานหนึ่งในนั้นก็ได้รับความพ่ายแพ้ ก่อนที่เขาจะลอยออกไปนอกเวที ทันใดนั้นเองท่าทางของเขาก็ได้เปลี่ยนไป เพราะคนที่ขึ้นไปคนต่อไปนั้นก็คือเหล่งอี้ทง บุ่ม กลิ่นไออันรุนแรงได้ถูกปลดปล่อยออกมาโดยรอบ ซึ่งตอนนี้อาวุธในมือของเหล่งอี้ทง คือกระบี่ที่มีความเร็ว และพลังทำลายล้างที่สูงมาก ผู้ชมทั้งหลายที่อยู่ข้างเวทีอดไม่ได้ที่จะชื่นชมออกมาด้วยท่าทางที่ตกตะลึง นายน้อยตระกูลเหล่งนี่แข็งแกร่งจริงๆเลยนะ ตระกูลเหล่งนั้นเป็นหนึ่งในสามตระกูลของผู้บ่มเพาะ ซึ่งอยู่ภายในเมืองหลวงแห่งนี้ ดังนั้นการที่จะมีนายน้อยที่แข็งแกร่งก็เป็นเรื่องที่ธรรมดาอยู่แล้ว สุดยอด หลายๆคนได้พูดออกมา ห่างออกไปไม่ไกลนั้น มีร่างหลายร่างกำลังยืนอยู่ในตำหนัก ซึ่งหนึ่งในนั้นคือฮานเฮอ เหล่งเฟิง และชายชราอีกคนที่มีชื่อว่าหลุยหลาน ซึ่งเป็นผู้อาวุโสของสำนักแห่งนี้ เหล่งเฟิง น้องชายเจ้าเติบโตขึ้นมาด้วยความรวดเร็วที่น่ากลัวจริงๆ ไม่คิดเลยว่าจะสามารถเรียนรู้ทักษะกระบี่สายรุ้งและทักษะไล่ล่าวิญญาณของตระกูลเหล่งได้ถึงขนาดนี้แล้วฮานเฮอได้พูดออกมา เหล่งเฟิงก็ได้ตอบกลับไปว่า ไม่กี่วันมานี้ข้าได้ฝึกเขาตลอดทั้งวันทั้งคืน ดังนั้นจึงได้พัฒนาขึ้น และไม่ทำให้ข้าผิดหวังเลยแม้แต่น้อย ดูเหมือนว่าน้องชายของเจ้า น่าจะเหมาะที่จะได้อันดับที่ 3 นะ หลุยหลานได้พูดออกมาด้วยรอยยิ้ม ก็หวังว่าจะเป็นเช่นนั้น เหล่งเฟิงได้พยักหน้าตอบ คู่ต่อสู้ของเหล่งอี้ทงนั้น เป็นผู้เชี่ยวชาญเขตแดนชีพจรเทวะระดับที่2ซึ่งหากเทียบกับเหล่งอี้ทงแล้ว ฝ่ายตรงข้ามยังห่างชั้นอยู่มาก ไม่นานก็ได้พ่ายแพ้ภายใต้ทักษะกระบี่ของเขา ก่อนที่จะถูกเตะลงจากเวที ใครจะขึ้นมาอีก เหล่งอี้ทงกำลังถือกระบี่พร้อมกับกวาดตามองไปยังศิษย์ใหม่หลายๆคนที่อยู่ด้านล่าง การประลองจัดอันดับของสำนักนั้น สามารถท้าประลองกับใครก็ได้ตามสบาย ซึ่งเหล่งอี้ทงก็ได้ฝึกฝนอย่างหนักในช่วงเวลาหลายวันมานี้ทำให้เขาแข็งแกร่งขึ้นมาก ตอนนี้เขากำลังยืนอยู่บนเวที ก็ได้แต่มองไปยังศิษย์ใหม่ ด้วยสายตาดูถูก ยกเว้นเซี่ยวหวูและตูฮงชิง เพราะว่าเหล่งเฟิงนั้นได้บอกกับเขาเอาไว้ล่วงหน้าแล้วว่า ตัวเขาไม่ใช่คู่ต่อสู้ของสองคนนี้ บ้าไปแล้ว อะไรล่ะ ก็เขามีคุณสมบัติพอที่จะทำอย่างนั้น ทักษะตระกูลเหล่งนี้แข็งแกร่งจริงๆ หลายๆ คนได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันออกมา ศิษย์ใหม่หลายคนเองก็ไม่สามารถทนดูการยั่วยุของเหล่งอี้ทงได้ แต่น่าเสียดายที่พวกเขาล้วนแต่ถูกส่งลอยออกไปนอกเวทีทั้งหมด ทักษะไล่ล่าวิญญาณ แถมยังมีทักษะกระบี่สายรุ้งอีก นี่มันจะแข็งแกร่งเกินไปแล้ว หลายๆ คนได้แต่แสดงสีหน้าตกตะลึงออกมาตามๆกัน ไข่กาก็ขึ้นมาอีก เหล่งอี้ทงที่ยืนอยู่บนเวที ได้กวาดสายตาที่หยิ่งผยอง มองไปยังทุกคน ศิษย์ใหม่หลายๆ คนได้จ้องมองออกไปยังเหล่งอี้ทง ซึ่งแม้ว่าพวกเขาจะรู้สึกไม่สบอารมณ์ แต่ก็ยอมรับว่าอีกฝ่ายแข็งแกร่งมากๆ ด้วยทักษะไล่ล่าวิญญาณ และทักษะกระบี่สายรุ้ง มันเกือบจะเรียกได้ว่าอยู่ในระดับที่จะบรรลุแล้วด้วยซ้ำ ข้าเอง ณ ตอนนี้เสียงหนึ่งได้ดังขึ้น หลินเทียนที่อยู่ในหมู่ของผู้คนได้ก้าวเท้าออกไปพร้อมกับเดินขึ้นไปบนเวที นี่เจ้า เหล่งอี้ทงได้มีท่าทีที่เปลี่ยนไปทันที เหล่งเฟิงที่อยู่ห่างออกไปเองก็มีท่าทีเปลี่ยนไปเช่นเดียวกัน ชายคนนี้สามารถกลับออกมาจากป่าหมอกพิษเป็นๆได้ เป็นไปได้ยังไงกัน ฮานเฮอและหลุยหลินเองก็ได้แต่ขมวดคิ้วไปตามๆกัน เจ้าเป็นใครกล้าดียังไงถึงได้มาขัดการประลองของศิษย์ใหม่ ฮานเฮอได้คำรามออกมา เขาจำได้ดีว่าไม่เห็นหลินเทียนออกมาพร้อมกับศิษย์ใหม่ ซึ่งทำให้เขาและหลุยหลินไม่รู้ถึงสถานะของหลินเทียน ศิษย์ใหม่ของสำนักที่เพิ่งกลับมาจากการทดสอบ หลินเทียนได้ตอบกลับไป หลังจากพูดจบแล้ว เขาก็ได้หยิบเอาตาสัญลักษณ์ออกมา เมื่อมองไปยังตานั้น ฮานเฮอและหลุยหลานเองก็ได้แต่ชะงักไป คือตอนเนี้ยมันมีตัวละครอีก2ตัวนะครับที่ยืนอยู่กับเหล่งเฟิง นั่นก็คือฮานเฮอ และก็อีกคนนึงเนี่ยที่มันเป็นปัญหาอยู่ตอนนี้นะครับ คือคนแปลเนี่ยเขาจะแปลสับไปสับมา ระหว่างหลุยหลินกับหลุยหลานเนี่ย ผมไม่รู้ว่าจะอ่านอันไหนดี ถ้าเกิดงั้นเอาง่ายๆแบบนี้เลยนะ ถ้าเขาแปลมาเป็นชื่อไหนผมก็จะอ่านชื่อนั้นไปเลยนะครับ ทำไมถึงได้มาในตอนนี้ ข้าจำได้ว่าก่อนหน้านี้ ตอนที่เราออกมาไม่มีเจ้า หลุยหลานได้ถามขึ้น มันเป็นเพราะว่าศิษย์ติดธุระอยู่ภายในป่า ดังนั้นจึงเพิ่งออกมาได้ในวันนี้ หลินเทียนได้ตอบกลับไป เมื่อได้ยินเช่นนั้นแล้วฮานเฮอและหลุยหลานก็ได้แต่พยักหน้าพร้อมๆกัน ในเมื่อหลินเทียนถือครองตาสัญลักษณ์นั้น ก็เป็นตัวอธิบายสถานะของเขาแล้ว แต่พวกเขาก็เพียงแค่สงสัยเท่านั้น จึงได้ถามออกไป ใบหน้าของเซี่ยหวูที่อยู่ภายในศิษย์ใหม่เองก็หม่นหมองลง ก่อนที่เขาจะปลดปล่อยจิตสังหารออกมา เขาไม่คิดเลยว่าจะได้พบกับหลินเทียนที่นี่ไอริยมเซี่ยหวูได้กำหมัดของตัวเองแน่น เพราะว่าเขายังจดจำเรื่องที่หลินเทียนเตะเขาจนกระเด็นลอยออกไปนอกร้านได้อย่างดี ผู้ชมทั้งหลายเองก็ได้แต่โห่ร้องออกมา เพราะว่าหลังจากที่เห็นความแข็งแกร่งของเหล่งอี้ทงแล้ว ยังมีคนกล้าจะท้าทายเขาอีกกันหรือ เป็นไปได้ยังไงกัน เจ้ารอดมาได้ยังไง เหล่งอี้ทงได้ถามออกมา หลังจากที่ก้าวถอยหลังออกไปด้วยใบหน้าที่น่าเกลียด เดาดูสิ หลินเทียนได้พูดออกมาด้วยเสียงราบเรียบ หลังจากพูดจบแล้ว เขาก็ได้หันกลับไปมองทางเหล่งเฟิง ซึ่งอยู่ในตำหนักพลางยิ้มออกมาอย่างชั่วร้าย พร้อมกับพุ่งเข้าหาเหล่งอี้ทงในทันที เหล่งอี้ทงได้กัดฟันของเขา พร้อมทั้งคำรามออกมาว่าทักษะไล่ล่าวิญญาณ และเพลงกระบี่สายรุ้งของข้าอยู่ในขั้นสำเร็จระดับต่ำแล้วข้าไม่กลัวเจ้าหรอก หลังจากพูดจบแล้ว เขาก็ได้เหวี่ยงกระบี่ออกไปทางหลินเทียนโดยทันที ร่างของหลินเทียนได้เข้าประชิดอย่างรวดเร็ว ก่อนจะจับมือขวาที่ถือกระบี่ของเหล่งอี้ทงเอาไว้ และหักมันจนเกิดเสียงกระดูกแตกหักอย่างรวดเร็ว นี่เจ้า ใบหน้าของเหล่งอี้ทงพันบิดเบี้ยวเพราะความเจ็บปวดทันที ก่อนที่กระบี่ในมือของเขาจะหลุดออกไป และในเวลาเดียวกันนี้เอง เขาสัมผัสได้ถึงระดับพลังของหลินเทียน แข็งแกร่งกว่าเขตแดนชีพจรเทวะระดับที่ 3 อีก ณ ตอนนี้หลินเทียนได้ปล่อยมือของเขา ก่อนจะคว้าลำคอของเขาเอาไว้ และทุ่มลงกับพื้นอย่างรุนแรง บุ่ม เวทีได้สั่นสะเทือน ก่อนที่เหล่งอี้ทงจะส่งเสียงครวญครางออกมาอย่างดัง พร้อมทั้งกากเลือดออกมาไม่หยุด ตอนนี้เองผู้ชมทั้งหลายถึงกับผงะไป แข็งแกร่งเกินไปไหม เขาจะโหดเกินไปแล้ว ก่อนหน้านี้พวกเขาเพิ่งได้สัมผัสถึงความแข็งแกร่งที่ไร้เทียมทาน แต่ตอนนี้เหล่งอี้ทงกลับโดนชายหนุ่มคนนี้จัดการได้อย่างง่ายดาย จนทำให้พวกเขาได้แต่แข็งค้างไปด้วยความรู้สึกที่โง่งม ในขณะที่คนอื่นๆกำลังประหลาดใจกันอยู่นั้น พวกเขาก็ตระหนักได้ถึงอีกเรื่องหนึ่ง ว่าการประลองนี้มันหนักมือเกินไปหรือเปล่า ปล่อยเขา น้ำเสียงอันเย็นชาได้ถูกส่งออกมา ก่อนที่เหลียงเฟิงจะเดินขึ้นมาที่มุมเวที ผู้อาวุโสฮานเฮอและหลุยหลานก็ได้มองออกมาเช่นเดียวกัน มันไม่หนักมือเกินไปหน่อยหรือ ใช่ พวกเขาต่างก็พากันพูดออกมา หลินเทียนได้ปล่อยคอของเหลียงอี้ทงพร้อมกับยืนขึ้น อย่างไรก็ตาม เมื่อผู้คนกำลังคิดว่าหลินเทียนกำลังจะปล่อยเหลียงอี้ทงไปเพราะความกลัว แต่เขานั้นกลับยกเท้าขึ้น และกระทืบซ้ำลงไปที่กลางหน้าอกของเหลียงอี้ทงอย่างรุนแรง เสียงกระดูกแตกหักได้ถูกส่งออกมา ก่อนที่เหลียงอี้ทงจะส่งเสียงร้องออกมาไม่หยุดหย่อน ข้าว่าเจ้าหนุ่มนี่มันแข็งแกร่งเกินไปไหม แต่ว่านี่เป็นเพียงแค่การประลองจัดอันดับเท่านั้น ทำไมถึงได้ทำขนาดนี้ มันเป็นเพราะว่าเขามีความแค้นกันงั้นหรือ หลายๆ คนได้แสดงสีหน้าที่ประหลาดใจออกมา โอ้หัง และยำ ฮานเฮอและหลุยหลาน ต่างก็พากันคำรามออกมา หลินเทียนทำลายร่างกายศิษย์ร่วมสำนักขนาดนี้ นี่มันทำให้พวกเขาโกรธจัดเป็นอย่างมาก ผู้อาวุโสทั้งสอง อย่าเพิ่งรีบร้อนโกรธไป หลินเทียนได้พูดออกมา พร้อมทั้งมองไปทางเหลียงเฟิงและพูดออกมาว่า ไม่ถามเหลียงเฟิงที่อยู่ข้างๆหน่อยหรือ ว่าศิษย์ได้เจอเรื่องอะไรในป่ามาบ้าง แล้วทำไมถึงได้ลงมือกับเหลียงอี้ทง เมื่อได้ยินเช่นนั้นแล้วท่าทางของใครหลายคนก็ได้เปลี่ยนไป พร้อมกับจดจ้องไปที่ร่างของหลินเทียน เป็นสายตาเดียวกัน มันเป็นเรื่องอะไรที่ถูกปิดบังเอาไว้กันนะ เหลียงเฟิงนี่มันหมายความว่ายังไงกัน ฮานเฮอได้ขมวดคิ้วด้วยทันที ใบหน้าของเหลียงเฟิงยังคงหม่นหมอง พร้อมกับจ้องเขม็งออกไปที่ใบหน้าของหลินเทียน เป็นอะไรไป กลัวว่าหากพูดออกมาแล้วจะอับอายอย่างนั้นหรือ ไม่เป็นไร งั้นข้าจะช่วยเจ้าพูดเองก็แล้วกัน หลินเทียนได้กระทืบเท้าซ้ำลงไปอีกครั้ง ก่อนที่เขาจะพูดออกมาว่า ก่อนหน้านี้ในการทดสอบนั่น มันเป็นเพราะว่ามีศิษย์เก่า5คนติดตามเข้าไปด้วย แต่เหลียงเฟิงนั้นมีอำนาจไม่น้อยเลย ที่สามารถเอาผู้เชี่ยวชาญของตระกูลตนเองเข้าไปได้อย่างลับๆ และลอบสังหารข้า เหตุผลก็เป็นเพราะว่าข้ามีความแค้นกับเหลียงอี้ทง อะไรนะ เมื่อได้ยินเช่นนั้นแล้ว ท่าทางของทุกคนก็ได้เปลี่ยนไปทันที พวกเขาได้แต่มองออกไปทางเหลียงเฟิงเป็นสายตาเดียวกัน เหลียงเฟิงที่เขาพูดเป็นความจริงงั้นหรือ ฮานเฮอได้ถามออกมา เหลียงเฟิงยังคงเงียบ พร้อมกับแสดงสีหน้าที่เย็นชาออกมายิ่งกว่าเก่า ปล่อยเขาซะ เมื่อจ้องมองออกไปยังท่าทางของหลินเทียนแล้ว เหลียงเฟิงก็ยังพูดออกมาได้เสียงทุ้มต่ำ เป็นไปได้งั้นเหรอ ข้าถูกต้อนเข้าไปในป่าพิษจนเกือบตาย หลินเทียนได้เสียยิ้มออกมาและพูดต่อว่า แต่ต้องขอบคุณเจ้านะ ที่ข้ายังไม่ตาย แถมยังได้รับของดีที่ช่วยเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับข้าด้วย เจ้าคิดเหมือนกันไหม ว่าสวรรค์มีตาจึงได้ให้โอกาสข้ากลับมาที่นี่ เพื่อล้างแค้นพวกเจ้าสองพี่น้อง เมื่อฟังจากคำพูดของหลินเทียนแล้วศิษย์เก่าหลายคนก็ได้แต่อ้าปากค้างไปตามๆกัน เพราะว่าพวกเขาไม่คิดเลยว่าเหลียงเฟิงจะร่วมมือกับน้องชายและผู้เชี่ยวชาญของตระกูล เพื่อต้อนศิษย์ใหม่เข้าไปในป่าหมอกพิษ แต่สิ่งที่น่าประหลาดใจยิ่งกว่าเดิมก็คือ หลินเทียนสามารถรอดตายกลับมาได้ ป่าพิษงั้นหรือ เข้าไปแล้วยังไม่ตายงั้นหรือ แถมยังแข็งแกร่งขึ้นด้วย เจ้าสัตว์ประหลาดนี่มันผุดขึ้นมาจากไหนกัน สุดยอดเกินไปแล้ว ข้าเคยได้ยินมาว่า ขนาดผู้เชี่ยวชาญเขตแดนชีพจรเทวะระดับที่ 9 ก็ยังตกตายเลยนะ หากว่าเข้าไปยังที่แห่งนั้น ศิษย์เก่าหลายๆคนได้แต่แสดงสีหน้าที่ประหลาดใจออกมา ไม่ต่างกับผู้อาวุโสทั้งสองคนที่ยืนอยู่ข้างกัน